เรามากันที่หมู่บ้านตะวันงาม หลังเทศบาลบางใหญ่ หลังนี้ได้หน้ากว้าง เก้า เมตร แปลงริม ยี่สิบเจ็ด วา สามห้องนอน สองห้องน้ำและเทอเรสใหญ่ๆ ที่เป็นไฮไลท์ของบ้านหลังนี้ก็คือมีเทอเรสและวิวทุ่งพาโนรามาเลยนะฮะ เอาใจสายซิ่งสาย ราคาจับต้องได้นะครับ ได้เทอเรสกว้างๆพื้นที่ใช้สอยนี่จุใจเลยนะครับ สามห้องนอน สองห้องน้ำ มุมนี้นะฮะ จะทำเป็นมุมปิ้งย่างก็ได้นะฮะ มุมนี้นะ หรือว่าจะเป็นมุมจอดรถได้หมดนะฮะ ก๊อกเซอร์วิสเราติดตั้งให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ห้องนอนด้านนี้นะฮะ ก็จะเป็นอีกห้องนอนหนึ่งนะครับ ก็สามารถเชื่อมไปยังตัวห้องโถงของตัวบ้านได้นะครับ ก็อยู่ด้านทิศใต้นะครับ ลมก็โฟลว์ตลอดเลยนะครับ มีช่องแสงให้ครบเลยนะครับ แล้วก็ขยับมาในส่วนของตัวห้องโถงนะครับ ประตูก็ติดตั้งให้ไซส์ใหญ่เลยนะครับ หลังคาโรงจอดรถก็เป็น Metal Sheet พี ยู นะครับ ซับเสียงแล้วก็ สะท้อนความร้อนได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ มุมนี้เป็นมุมนั่งเล่น มุมโซฟานะครับ เราแถมให้ท่านเจ้าของบ้านเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ห้องโถงกว้างๆเลยนะครับ ประดับรูปเก๋ๆให้เรียบร้อยนะครับ โคมไฟก็เป็นโคมไฟแบบ แอล อี ดี ตัวใหม่แล้วนะ มีรีโมทปรับ Mood and Tone ได้เลยนะฮะ เย็นไหนหรือว่าค่ำคืนไหนจะสร้างอารมณ์โรแมนติกนะครับ ก็สามารถปรับโทนของแสงไฟได้เลย ห้องนอนห้องที่หนึ่งนะครับ อ่า อันนี้ห้องนอนห้องที่หนึ่งนะ ก็อยู่ด้านหน้าของตัวบ้าน แล้วก็ห้องนอนห้องที่สองนะครับ ก็จะอยู่ด้านท้ายของตัวบ้านนะครับ มีช่องแสงให้ครบเลยนะครับ ตัวช่องแสงก็สามารถมองไปยังตัวห้องทานอาหารได้นะครับ มาครับ อันนี้ก็จะเป็นมุมมองที่มองเข้ามาจากตัวหน้าบ้านนะครับ มองมายังตัวในครัว แล้วก็ตัวก่อนเข้าห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำมาดูกันว่าให้อะไรบ้าง สุขภัณฑ์ใหม่ป้ายแดงทุกชิ้น อ่า เก๋ๆสวยๆเลยนะครับ ห้องน้ำได้สองห้องนะครับ ไม่ต้องแย่งกันเลยนะครับ ครอบครัวใหญ่นะ เคาน์เตอร์ครัวตัว ไอ top ข้างบนเป็น top สีดำนะ ให้ความเด่นๆเลยนะครับปล่องดูดอากาศติดตั้งให้เรียบร้อยนะฮะ ไซส์ใหญ่สะใจ ทำกับข้าวกินฉุนๆนี่สบายนะครับ เคลียร์ลมได้เร็วมากนะครับ แล้วก็ตัวห้องน้ำห้องที่สองนะครับ ปกติบ้านชั้นเดียวจะมีห้องน้ำให้แค่ห้องเดียวนะครับ ถือว่าว้าวสุดๆแล้วก็ได้เทอเรสใหญ่ๆเลยนะครับอันนี้ห้องทานอาหารนะครับหรือว่าพี่ๆจะทำเป็นโซนห้องซักล้างก็ได้นะครับเราทำก๊อก service แล้วก็ตัว floor drain ให้เรียบร้อยปลั๊กไฟ ก็ติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับส่วนห้องนอนห้องที่สามก็จะอยู่ด้านหน้าของตัวบ้านนะครับไซส์ใหญ่กว่าเพื่อนเลยนะฮะกระจกบานใหญ่หรือว่าพี่ๆจะทำเป็นโชว์รูมบิ๊กไบค์ ห้องจอดรถลูกชายแล้วก็เอาลูกชายมานอนด้วยเลยก็ได้นะครับ ก็ถือว่าตอบโจทย์ลงตัว หมู่บ้านตะวันงามนะฮะ อยู่หลังเทศบาลบางใหญ่ไม่ไกลจากตัวกรุงเทพเลยนะครับก็หลังนี้นะครับได้ถึงยี่สิบหกตารางวาสามห้องนอนสองห้องน้ำและหนึ่งเทอเรสใหญ่ๆวิวทุ่งพาโนรามาเลยนะฮะ เอาใจสายซิ่งนะฮะสายที่แบบว่ามีบ้านชั้นเดียวแต่อยากได้เทอเรสได้ระเบียงเหลือเกินนะฮะเราจัดให้ละนะฮะพี่ๆรับบ้านไปแทบไม่ต้องทำอะไรนะฮะไม่ต้องหมดเงินเป็นแสนนะครับเราทำให้ครบจบหมดละส่วนเรื่องค่าโอนค่าธุรกรรมใดๆเอ่ยเจโฮมไปให้ทั้งหมดนะครับหลังนี้เจโฮมขอรายได้เพื่อๆนะ สองหมื่น บาทขึ้นไปนะครับหรือว่าท่านไหนหาบ้านไซส์ใหญ่กว่านี้ให้มันสมฐานะหรือว่าอนาคต จะชวนพ่อแม่จากต่างจังหวัดมาอยู่ด้วยนะครับอยากได้หลังใหญ่หรือว่าโซนไหนนะครับทักกันเข้ามานะครับฝากหลังนี้ไว้พิจารณาเป็นอีกหนึ่ง choice อีกหนึ่งหลังนะครับอย่าให้บ้านรอเจ้าของนานนะครับสวัสดีครับ
ก่อนจากไปถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ และที่สำคัญกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ